ทั้งหมด 3,000 ใบ
ฉี่มึงหลุดเอ้ย sorry
กระเป๋าหนูเบาสุด
ล็อกไม่ล็อกเหรอ
เอา
ล็อกกระเป๋า อ่ะ ตอนนี้มัน44มันไม่ใช่ตอนนี้หรอไม่เราสุดเลยนะ
ทำมือดิ
แต่ลองดูแบบ หมดแค่นี้ค่ะ อ๋อ
ไปโลตัส50กระเป๋าฉัน
ชุดแสดงอะ แล้วก็ชุดเที่ยว
จะทำได้ไหม ได้หรือเปล่า นู่นไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แค่14ทั้งหมด12 วัน
อุ้ยมีคนจะถ่ายรูปพวกเรามาเร็วมีคนขอถ่ายรูปเร็ว
ใครขอไม่มีค่ะไม่มีอะไรค่ะมาค่ะ
คนขอถ่ายรูปทำมืออย่างนี้ 1 2 3
โอ้ ของพี่อ่ะมันไม่ได้ตั๋วอันที่สองอ่ะอันนี้ได้อ่ะ เอาออกได้แล้วเหรอ พวก ใช่ของพวกพี่สี่คนนะไม่ได้ตั๋วที่ดูไบอ่ะ อ๋อได้แล้วใช่ไหมเอา
พี่แวนอยู่ที่เท่าไหร่
วิ่งค่ะ
อันนี้เสร็จแล้วเหรอคะ อันนี้หนูต้องติดกระเป๋าอะไรไหมคะหรือไม่ต้องแล้ว
จริงๆนั่งด้วยกันนะแต่ว่าอยากนั่งข้างกระจกทั้งคู่ก็เลยขอแยกไปนั่งข้างกระจกกัน
ทั้งหมดมี อันนี้ให้ติดตรงไหนดีคะ หนูฝากติดหน่อยได้ไหมคะ
แต่งตัวไปโรงเรียน
เอาอันนี้เขาให้ติดทุกคน
อุ๊ปส์
อาชาลอตนี่เขาให้ติดอันนี้ด้วย ทุกคน
ในกระเป๋าแครี่ออนอะไรเงี้ยหรอ
ใช่
อันนี้ไม่ต้องหรอ
ไม่ต้อง เธอต้องติดตรงนั้นป่ะเพราะไม่งั้นเธอจะพับไม่ได้ป่ะ
พับอะไร
พับกระเป๋าลงไปอย่างเงี้ย ได้ป่ะ ต้องติดอย่างนี้เปล่า เอาใหม่ ติดตรงนี้นี่
เขาให้อะไรอยู่ มันจะไม่ได้ กระเป๋ามันลึก มันถูทุเรศมากมันตกเข้าไปทำไง อุ้ย ฝันร้าย
พี่แวนมีกระเป๋าไหมคะ ติดกระเป๋าพี่แวนให้หน่อยเจมส์
ไรเหรอ
ไลฟ์
อะไร
ไลฟ์แต่ว่าอยากจะไปลอนดอนเอาไหม
แล้วปักกี้ไปโดนอะไรมาล่ะ
เออเดี๋ยวเลย
เอา
เขาบอกยังไม่ได้อะคืนพาสปอร์ตเขาบอกว่าเป็นกรุ๊ปมันเลยยังไม่ได้เขาก็คงไล่หยอดอยู่ป่ะ เราเข้าไปข้างในกันเอากระเป๋าพี่ไปไหนอะ อ๋อนี่
เจมครับ
ไปค่ะ
ดูนะ
จะลืมอะไรอยู่ไหมล่ะ ขยันเอากระเป๋ามาเยอะด้วย ไม่ใช่ได้อยู่
ไม่ใช่อะไรของกูครับ
มันมีนี่ fast track เปล่า
ฟาสน่าจะไปด้วยกันได้
ไม่ได้
พอได้ ใช่
จะเอ๋
ไม่ได้ไม่ได้ ไป เหงาไหมไปเดี๋ยวไปสองคนนั่นไป fast track ไปแล้วเดี๋ยวพี่ขึ้นข้างบนแล้วเดี๋ยวไปเจอกัน ข้างในมันห่างกันนิดเดียว แป๊บเดียว โอเคทุกคน กลับก่อน ไปกับพวกพี่ไง เจมยังไม่อ่านเลยนะเจมต้องบอกว่า see you in Spain อัดข้างในเหรออ๋อโอเคอัดข้างในไม่หนูจะไปกับพวกพี่เหรอหนูไม่ไปนู้นน่ะ หนูสองคนไปจะไปด้วยกัน <laughs> เขาบีบเขาได้ privilege นะแต่หนู อ๋อเหรอลงตอนไหนอะ โอ้เจ๋เลิศมากเดินทางปลอดภัยค่ะหนูจะไปกับพวกพี่เหรอ จะไปด้วยกันเหรอ อ่ะเดี๋ยว เนี่ยแหละนะ อันนี้26ลองคำนวณด้วยค่ะกับ มีอะไรทิ้งไหม
ไม่มีเลย
เผื่อแบบทิ้งขากลับอะไรอย่างเงี้ย
มีแต่กระเพิ่มด้วย อันนี้คือกระเป๋าของแสดงอย่างเดียว
ว้าว
มีแต่รองเท้ากับชุดแสดง
หรือกระเป๋ามันเล็กไปไหมบางทีเราอาจจะต้องเปลี่ยนกระเป๋าไหม
ไซส์ใหญ่กว่านี้หลายหลายหมื่น
อีกระเป๋าเนี่ย
ไซส์นี้ก็60,000
ฉันจะบอกให้ถ้าไปยุโรปกระเป๋าเนี่ยโดนเพ่งเล็งมากที่สุด
ทำไมอ่ะ
เพราะโจรมันรู้ว่ากระเป๋าเนี้ยเป็นกระเป๋าคนมีเงินเขาก็จะดูแต่กระเป๋านี้กันจริง เธอลองไปดูสำรวจดิ
เอาดีๆอย่าหลอก
จริงๆพูดจริงๆไม่ได้โกหก
เจอเล็กน้อย
ใช่ไหม 27 27บวก26เป็น53อ่ะ ตอนนี้มา44กลุ่มปี้มี2คนเองคนดู 7
ถ่ายรูปเลย ถ่ายรูปเลยเร็ว
เขาอาจจะเป็นบ้าง
ไอ้มาก็อยู่สายการบินนี้ป้ามากับพีน่า
รู้ว่าจะมาได้ไหมเพราะว่า อันนั้น
วอชิงตัน
Hello everyone
มองไม่เห็นอ๋อ94 คน
เนี่ยมองเห็น ให้ฟังลองดูก่อน
จริงๆสเปนก็อยู่ใกล้ๆบราซิลเม็กซิโก ใช่ปะ
ไม่ใกล้เท่าไหร่นะ
อ๋อ
โอ้คนละขั้วอยู่
เออเราเห็นแบบแฟนคลับ
ไม่ใกล้
จริงๆนั่งด้วยกันนะ
ทั้งหมดมี
แต่ว่าอยากนั่งข้างกระจกทั้งคู่ก็เลยขอแยกไปนั่งข้างกระจกกัน
อันนี้ให้ติดตรงไหนดีคะ หนูฝากติดหน่อยได้ไหมคะ
จะ แต่ว่าถ้าถึงเขาเวลาเขา ดูไบมันห่างเราประมาณ 3นั่งบนเครื่องประมาณ6 ชั่วโมงประมาณ รอบสองก็ประมาณนั้นเท่ากันก็เหมือนเราบินใช่ถ้าบินตรง
ทั้งหมดมัน13อ่ะใช่ไหมล่ะ
เออประมาณนั้น แต่ว่าพอเราไปดูไบปุ๊บเราก็ต้องไปต่อเครื่องเลยนะไม่มีเวลาให้ชิลมากนะเพราะว่าเครื่องมันบินต่อตอนตี 3ก็ถึงตี 1เดียว2 ชั่วโมง ใช่
นี่ทุกคนใช้กันเยอะๆนะ นี่ ไปใช้กันเยอะๆนะพรีเซนเตอร์สวยมาก เจอกันได้ที่สุวรรณภูมิค่ะ
ใช่ค่ะ พี่เหรอ จะไปด้วยกันเหรอ อ่ะเดี๋ยว เออ เนี่ยแหละนะ พีวิลเลจนะเนี่ย